ในวิกฤตต่างๆแบบนี้เราได้เห็นน้ำใจของคนไทยกลุ่มหนึ่งนะคุณผู้ชมที่เขาเนี่ยเล็งเห็นถึงเรื่องของการออกไปแจกอาหารฟรีให้กับคนที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับวิกฤตต่างๆที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เดี๋ยวไปดูกันบ้างว่ามีที่ไหนยังไงบ้างที่เขาบริการแจกอาหารฟรีกันค่ะ
อืม
ไปที่แรกเลยนี่ในเพจ เอส วี News แสนสุขวิชั่นเคเบิลทีวีนะคะเขาโพสต์ข้อความใน
ครับ
Facebook บอกว่าร้านเซเว่นบาร์ถนนลงหาดบางแสนใจบุญค่ะประกาศแจกมื้อเย็นให้แก่ อาชีพคนทำงานกลางคืนฟรี
อืม
อืม
ทุกวันบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นเลยแล้วก็ติดแฮชแท็กไว้ด้วยบอกว่าเราจะผ่านปัญหานี้ไปด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
สำหรับนักดนตรีเอ่ยคนทำงานกลางคืนช่วงนี้ผับบาร์ปิดไง
โอ้
โอ้ใช่
น่าเห็นใจ
ออกมา ก็ต้องเห็นใจเขานะงานไม่มีทำ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยแจกอาหารให้ทานฟรีมื้อเย็นสามโมงถึงห้าโมงเย็นก็ไปรับประทานอาหารฟรีกันได้ที่ร้านเซเว่นบาร์นะคะสำหรับใครที่อยู่แถวบางแสนนะจ๊ะ
อา
มีอะไรบ้างอะ
ก็คือทางร้านเนี่ยเขาจะทำข้าวไก่กระเทียมกุ๊กกุ๊กไข่ดาว
อุ๊ย
โอ้โฮ น่ารักจังชื่อเมนู
ชื่อยังน่ารักเลยชื่อยังน่าทานเลย
เออ
เออ
ครับ
ข้าวไก่กระเทียมกุ๊กกุ๊กไข่ดาวจำนวนสามสิบห่อจะมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนตั้งแต่วันศุกร์ที่ยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
อ๋
ค่ะ
นะคะแจกมาแล้วเนี่ยนะตาน่าทานมากเลย
อ เออ น่ากิน ๆ แล้วถ้าจะไปต้องทำไง
เออ
อ้าวใครที่สนใจอยากจะไปรับข้าวที่ทางร้านเขานำมาแจกฟรีแบบนี้ก็มีข้อปฏิบัติเหมือนกันให้ปฏิบัติตามกันหน่อยก็คือหนึ่งเลยคุณไปคุณต้องทำยังไงสวมหน้ากากอนามัยก่อน
บ้าง? ครับ
สวมแมสปิดปากไปด้วยทุกครั้งป้องกันเชื้อโรคนะคะแล้วถ้าหากว่ามีคนมาเยอะ
เออ
ให้รักษาระยะห่างค่ะก็คือว่าไม่ต่อแถวแบบติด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 กันอะ
ค่ะ
อืม
ให้อยู่ในระยะห่างต่อแถวได้แต่เว้นระยะห่างสักประมาณหนึ่งช่วงแขนกำลังดีหรือไกลกว่านั้นก็ได้
ครับ ครับ
ให้อยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้กันในระยะที่มันสามารถจะแพร่เชื้อได้นั่นเองนะคะ
อืม
แล้วก็หยิบของจุดที่วางไว้แล้วนำอาหารไปทานที่พักของตัวเองทันที
อ้อ
คือนำกลับไปทานที่บ้านนะคะ
ครับ
ไม่มีการนั่งทานรวมกันเป็นกลุ่มนะคะ
อา
อ้าว
ไม่มีการรวมตัวกันทานนะคะ
ช่วงนี้นะต้องขอแล้วกันคุณผู้ชม
ค่ะ
มันจะลำบากหน่อย แต่เพื่อความปลอดภัย
ใช่ก็คือรับอาหารตามจุดที่เขาวางไว้ปั๊บ
ค่ะ
อืม
กลับ ไปทานที่ห้องแยกย้ายทานที่บ้านกันได้นะคะ
แยกย้าย
ครับ
และเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้จำกัดว่าเฮ้ยจะต้องเป็นเฉพาะคนที่ทำงานกลางคืนหรือว่านักร้องนักดนตรีเท่านั้นนะ
เออ ครับ
ใครที่ได้รับผลกระทบหรือเดือดร้อนทางร้านเขาบอกมาเลยเชิญมารับกันได้เลยแล้วก็ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือกันด้วยแต่ว่าก็มีข้อปฏิบัติเล็กๆน้อยๆที่มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร
อืม
ค่ะ
ใครอยู่แถวนั้นบอกเลยว่าไปรับกันได้ที่ร้านเซเว่นบาร์ถนนลงหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีนะจ๊ะ
อะช่วงนี้น่าเห็นใจจริง ๆ นะ คนที่
ใช่
ค่ะ
ทำงานกลางคืน นักร้อง นักดนตรี อันนี้เนี่ยเขาไม่มีรายได้จริง
เออ
ๆนะ
ได้รับผลกระทบ
เออแล้ว
เพราะว่าบางทีเนี่ยเขา
เต็ม ๆ
ค่ะ
ต้องทำงานกลางคืนแล้วร้านมันปิดหมดอะ
ใช่ ร้านปิดหมดงานอีเวนต์
เออ
เออ
ก็ไม่มีอ่ะคุณลองนึกดูนะเอายังไม่หมดนะคุณผู้ชมน้ำใจคนไทยยังไม่ได้หมดแค่นี้ที่เพจแจ้งข่าวสถานการณ์น้ำนครสวรรค์ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะลุงบอยพ่อค้าอาหารก็ได้มาโพสต์ข้อความบอกว่าขออนุญาตแอดมินแฮชแท็กข้าวผัดไข่ฟรี
ค่ะ
เหรอ?
เริ่มนี่เลยวันจันทร์ที่ยี่สิบสามมีนาคม
วันนี้
ก็วัน
เริ่มวัน
เลย
นี้อะสิ
นี้ค่ะ ทุกเช้าจันทร์ถึงศุกร์ตามภาพครับลุงบอยจะตั้งโต๊ะไว้ให้หยิบให้พออิ่มไม่ต้องเกรงใจ
อืม
บนโต๊ะเนี่ยจะมีข้าวผัดเป็นกล่อง
ครับ
แล้วก็จะมีช้อนมีพริกน้ำปลาใส่ถุงอ่ะให้หยิบเอาไปเลยคุณหยิบเอา
อืม
อืม
ไปเนี่ยเป็นกล่องแบบเนี้ย
โอ
อุ้ย้น่าทานมากคือลุงบอยทำมาอย่างดีเลยนะคะ
ค่ะ
ข้าวผัดเนี่ยจะเติมให้ตลอดจนหมดเลยจนข้าวหมดหรือว่าหมดเวลาที่ลุงเขาขายของอ่ะ
ครับ
ส่วนที่ขายขายตามปกติไม่ได้ปนกันอันนี้คือแจกฟรีอันนี้ขายก็คือขายเห็นไหม
อ๋อ ค่ะ เยี่ยมเลย
ส่วนที่ขายก็คือขายพิกัดนะคะอยู่ที่ถนนอารักษ์หรือเส้นนายเจือหนึ่งอยู่ตรงข้ามร้านทุกอย่างยี่สิบลุงบอยตั้งร้านตั้งแต่ตีห้าแล้วนะคะตีห้าครึ่งเนี่ยลุงบอยแกตั้งร้านละ
อืม
ทางลุงบอยแกก็ทำข้าวผัดไข่มาแจกฟรีให้กับผู้ที่ตกงานหรือว่าได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ไม่มีงานทำอ่ะช่วงนี้ก็ต้องพักงานรายได้น้อยลงหรืออะไรแบบนี้
ครับ
ถ้าใครอยากจะอุดหนุนของอาหารของลุงบอยนะสมมุติว่าเรายังคงทำงานที่บ้านกันอยู่ได้ยังได้รับเงินเดือนตามปกติคุณก็ไปอุดหนุนอาหารของแกได้เหมือนกันเพราะว่าแกทำขายให้ซื้อกลับไปทานที่บ้านนะคะอ่ะบอกแบบนี้เลยคุณผู้ชมปรบมือให้กับความมีน้ำใจของคนไทยบอกแล้วว่าในวิกฤตเนี่ยเราก็จะเห็นน้ำใจของคนไทยนะคะเพราะว่าหลายๆจังหวัดคือต้องบอกแบบนี้ว่าร้านอาหารเองอ่ะก็ออกมาตั้งโต๊ะเพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบแบบนี้กันเยอะอัน
อา อืม
ค่ะ
นี้เป็นแค่ตัวอย่างเพียงแค่สองร้านเท่านั้นแต่ยังมีอีกหลายจังหวัดที่น่าชื่นชมมากๆ
คือ